นี่อยู่ที่พอร์ตแอดิเลดนะคะ อันนี้จะเป็นท่าเรือนะคะ Import Export ขนส่ง ตู้คอนเทนเนอร์
Have nothing.
แม่น้ำนาที
River.
จ้ะท้องฟ้าไม่มีแดดนะคะ ก็จะประมาณนี้เวลา 3:40 น.นะคะ อันนี้ขับรถเที่ยวชมบรรยากาศเรื่อยๆ Be careful. Okay, sorry.
Yeah, it's slow, old woman, or maybe old man worse. You're going to go over a bridge now,
อือหือ
over river port. What else? Looks like gas. Export.
ถ้าเทียบบรรยากาศก็ประมาณบางปูบางแสนหรือมหาชัยอะไรพวกนี้ค่ะนะคะ
This island. Whole.
ข้างๆก็จะเป็นแม่น้ำ This area same Thailand.
Flat.
Yeah.
Not very pretty, actually.
Yeah. เขาให้ขับความเร็วอยู่ที่ 10 กิโลเมตร แล้วก็พอเข้ามาข้างใน
Oh, where you go?
ก็ให้ขับแค่ 5 นะคะ อันนี้เป็น
Not make sense. Why like that?
เหมือนกับว่า
I cannot see.
ที่จอดเรือเพื่อเอาเรือมาลงแม่น้ำนะคะ เขาให้ขับแค่ 5 นะคะ
Oh, I don't know why like this. Not make sense. I never see like this before. Why like this?
Because warrior.
What? Worry what?
I don't know.
Not make sense.
<laughs>
I never see anywhere like this. Not make sense.
เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีลูกระนาด
Why they do this?
หลังเต่า เพื่อไม่ให้รถขับเร็วๆนะคะ อันนั้นก็จะเป็นที่เอาเรือไปลง Have the boat here.
Now this is more for dolphins, right? This is not for shipping here.
Dolphin.
ตอนนี้อากาศประมาณ 12
Maybe 6.
เขาบอกว่าประมาณ 10 องศานะคะ นี่ค่ะ สาธารณะนะคะ นะคะ
ค่ะวันนี้คุณจอยก็ตั้งใจพามาดูปลาโลมานะคะ แต่ช่วงที่ไม่มาอากาศหนาว น้ำก็จะเย็นมาก แล้วก็เป็นเวลาเย็นแล้วก็จะไม่เห็นปลา คุณจอยก็เลยบอกว่าให้ดูรูปภาพแทนค่ะ
พามาดูนะคะ แต่ต้องล่องเรือ เขาก็เลยบอกว่าให้ดูรูปแทนเนี่ยค่ะ แถวนี้จะมีหมดเลย แต่อากาศน่าจะหนาว
Too cold.
ดูนะคะ ว่าจะบินไหม โอ้ไม่บิน นี่ค่ะ เดินไปใกล้ๆแล้วเขาก็ไม่บินหนีนะคะ แต่เขาวิ่ง โอเค <laughs> นี่ค่ะ เขาวิ่ง วิ่งแต่ไม่บิน นะคะ เขาวิ่งหนี